เฮ้ย มาเร็วๆเลย คลิปนี้จะบอกแบบไวๆเลย รูปและวิดีโอเพิ่มเติมก็แอดบ้านเขียวไปนะ ninja สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ สองหมื่น โล โอ้โหลั่นเว้ย อ่ะอย่างที่บอก หนึ่งแสนเก้าพัน เท่านั้น คันต่อมา Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า โอ้โห คันนี้สีแดงไว้ท่อเทอร์มิ แม็กขาวแฮนด์จับโช้คมีให้เรียบร้อยแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน โล หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคันต่อมา Z เก้าร้อย เอส อี ปี สองพันสิบเจ็ด โอ้โหกันสะบัดมีท่อมีปั๊มบน Brembo มือคลัตช์ ซี อาร์ จี เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล เออสภาพแบบนี้เอาไปที่นี้พอ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น และคันสุดท้าย T ร้อย ทูโทนนะตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ สองหมื่นหกพัน โล อ่ะสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ สนใจ ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง แอดบ้านเขียวมาขอรูปและวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะ แอดไซน์ ที เอส Big Bike ไปแล้ว สวัสดีครับ